คำคนประนามชายสามโบทตามชั่วช้าตามานประนามหญิงสามผัวผ่านเป็นคนจันทานไม่หวางโคภา โธ่เอ๋ยอานิจจาโกนหัวฝากตัวในศาสนาแต่คำเขาว่าปวดใจให้คิด
ถึงชื่อเพลงจะบอกว่าชายสามโบสถ์แต่เอาเข้าจริงแล้วฟังเนื้อหาในเพลงกลับเล่าเรื่องราวได้ไม่ครบครับว่าทำไมถึงต้องเป็นชายสามโบสถ์ดังนั้นส่วนหนึ่งของชีวิตครูคำรณ สัมบุญนานนท์ที่ถ่ายทอดผ่านบทเพลงนี้จึงยังไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตเจ้าพ่อเพลงเสียดสีการเมืองและสะท้อนชีวิตชนชั้นกรรมาชีพงานนี้ก็เลยต้องดึงพ่อชัยชนะ บุญนะโชติศิลปินแห่งชาติที่พ่วงฉายาว่าเป็นคำรณน้อยมาร้องและก็เล่าถึงชีวิตของครูคำรณในมิติอื่นๆด้วย พ่อชัยชนะรวมถึงน้องชายอย่างพ่อชัยณรงค์บุญณโชติถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ที่สุดตอนนี้ที่คุ้นเคยกับครูคำรณเป็นอย่างดีครับเล่าว่าชอบมาตั้งแต่วัยเด็กตั้งแต่สมัยอยู่ที่แปดริ้วแล้ว
แต่คนอย่างผมนี่นะบอกตรงๆนะนาย เพลงของอาจารย์คำรณนี่ผมประทับใจมาตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กๆอยู่นะ อยู่ที่แปดริ้วตอนนั้นเป็นเด็กรถ มาวิ่งแปดริ้วบางปะกงก็ร้องเพลงของอาจารย์คำรณมาตอนแรกเริ่มร้องเพลงก็สองคนกับน้องชายชัยณรงค์บุญโชติก็ร้องเพลงอ่ะของสมยศ ตอนนั้นก็ดังอยู่สมยศกับคำรณเนี่ย ที่ที่ดังมากๆใน ตอนนั้นมันยังไม่มีเพลงว่าลูกทุ่งลูกกรุงนะตอนที่มา อยู่กับวงตรีลูกตะวันออกที่เป็นเร็ว เขาบอกว่าเสียงผมไม่ให้ทางสมยศ เสียงสมยศเสียงใหญ่ๆทุ้มๆ เขาบอกเสียงผมเหมือนคำรณก็เลยมาเปลี่ยนแนวร้อง เพลงคำรณ
โอ้ ละน้อ นวลเอ๋ย ฟังเดินน้องทองใบเนื้ออ่อน ฟังหมอลำร็อกแอนด์โรลเดินนางค่อยบอยแอล
เจอพ่อชัยชนะ บุญนะโชติที่ควงคู่มาพร้อมน้องชายพ่อชัยณรงค์บุญณโชติยังไม่พอครับยังชวนรุ่นเล็กศิษย์เยาวชนที่พ่อชัยชนะช่วยแนะช่วยสอนขึ้นเวทีประกวดมาแล้วอย่างชิวพานุวิทย์มาด้วยงานนี้น้องชิวบอกว่าสุดคุ้มครับเพราะนอกจากจะได้ร้องเพลงกับบรมครูแล้วยังได้รู้จักเพลงลูกทุ่งรุ่นเก่าพร้อมฟังเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของคนลูกทุ่งจากปากของตัวจริงเสียงจริงอีกด้วยเจอกันบ่ายสามโมงตรงวันนี้ที่สารพันลั่นทุ่งบางเขน
คอยกับฟังเรียกหาแม่ทำปากมุบมิบนะแม่กระซิบเหมือนว่า